สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไปได้พระนาคปกมาเหรียญหนึ่งครับนะครับนาคปกใบมะขามครับเพื่อนๆนี่ครับด้านหน้าเป็นรูปของพระนาคปกนะครับด้านหลังก็มีข้อความอย่างนี้ครับ รุ่นแรกสกันตสีโลครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ท่านใดพอทราบไหมครับว่าเป็นพระนาคปกของเกจิอาจารย์ท่านใดครับ ถ้าไม่ทราบก็อาจจะหลุดมือไปได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพราะอันนี้จริงๆแล้วคือเป็นเกพระนะครับนาคปกของหลวงปู่สุภากันตสีโลนะครับแห่งวัดสิริศีลสุภารามนะครับจังหวัดภูเก็ตครับเพื่อนๆนี่ครับ รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อคราวที่หลวงปู่สุภาฉลองอายุครบหนึ่งร้อยเก้าปีครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเพื่อนๆครับท่านใดเจอในตลาดนะครับราคาย่อมเราผมแนะให้เก็บไว้นะครับเพราะว่า มีจำนวนไม่เยอะครับออกมาไม่เยอะนะน่าเก็บนะครับแล้วก็พระเครื่องของหลวงปู่สุภาก็ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกันครับเพื่อนๆนะโดยเฉพาะพระเสด็จกลับนะครับแล้วก็พวก เครื่องรางพวกแมงมุมนะครับจระเข้เฝ้าทรัพย์อย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อนลงรายละเอียดเดี๋ยวผมเล่าประวัติของหลวงปู่สุภานิดนึงนะครับอ่ะนะครับหลวงปู่สุภานะครับท่านเป็นเกจินะครับชื่อดังอีกท่านหนึ่งของเมืองไทยที่อายุยืนยาวมากครับตอนท่านมรณภาพในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่อายุยืนยาวหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบแปด ปีย่างเข้าหนึ่งร้อยสิบเก้าปีครับเพื่อนครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ห้าแผ่นดินเช่นกันนะครับอายุยืนมากๆอีกท่านหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับประวัติของท่านนะครับคือหลวงปู่สุภากันตสีโลนะครับชื่อฉายาทางธรรมนะครับถ้าตามยศก็คือพระมงคลวิสุทธ์นะครับวัดสิริศีลสุภารามหมู่หกนะครับตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับท่านเป็นคนอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับเพื่อนๆนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ นะครับหลวงปู่เนี่ยบวชเณรตั้งแต่อายุเก้าขวบเลยครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ หลังจากครบ ครบอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับก็เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ศรีทัศน์วัดท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ นะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ก็ได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับจากนั้นนะครับได้ก็ได้ไปศึกษาทางด้านกสิณและฌานสมาบัติอยู่กับอยู่กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับ นี่ครับก็เป็นอาจารย์ของท่านเก่งๆเยอะเลยครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้นหลวงปู่สุภาก็ได้ออกธุดงค์ไปทุกภาคของประเทศเลยนะครับรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ท่านก็ยังไปเป็นศิษย์นะครับของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคด้วยครับแล้วก็ นะครับท่านเดินออกธุดงค์นะครับก็ไป ภายในประเทศและรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับจนท่านไปไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เท่าวัดเส้าหลินนะครับโยคีนารายณ์แห่งอินเดียนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับหลวงปู่สุภาก็ได้มานะครับธุดงค์มา สร้างวัดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับนี่ครับแล้วก็เป็น เป็นที่ได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเมื่อคราวท่านอายุได้ หนึ่งร้อยเก้าปีในสองพันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับเพื่อนๆนี่ครับ หลวงปู่สุภานะครับช่วงบั้นปลายชีวิตนะท่านก็ได้กลับไปที่บ้านบ้านเกิดเดิมของท่านนะครับ ไปจำวัดอยู่ที่วัดคอนสวรรค์อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับแล้วก็มรณภาพลงนะครับ เมื่อเวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสิริอายุ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีย่างเข้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับก็ได้สร้างความเสียใจให้กับลูกศิษย์ทั้งชาวจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศครับเนื่องจากหลวงปู่สุภาเป็นพระเกจิที่ผู้คนให้ความศรัทธาและให้ความนับถือเป็นอย่างมากนะครับท่านมีสหธรรมิกมากมายครับซึ่งแลกเปลี่ยนวิชากันเสมอเสมอนะครับอย่างเช่นว่าหลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบาอย่างเงี้ยครับเพื่อนนะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อปานเออหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหลวงหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดนะครับหลวงพ่อสังวัดน้ำเต้าหลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นต้นครับนะครับ นี่ครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับความอัศจรรย์ทางจิตสื่อญาณครูอาจารย์นะครับและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับของหลวงปู่มีมากมายเกินกว่าที่จะกล่าวได้หมดเลยครับหลวงปู่สุภาหรือพระมงคลวิสุทธิ์เป็นพระเถระผู้ใหญ่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาบารมีกระแสจิตแรงแรงนะครับเร็วและความจำดีเลิศมากครับเพื่อนๆนี่นะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับก็อย่างเช่นพระ เสด็จกลับนะครับ แมงมุมนะครับเรียกทรัพย์แล้วก็จระเข้เฝ้าทรัพย์ครับก็เลยนี่ครับเพื่อนๆด้านหลังก็เลยเป็นรูปของแมงมุมนะครับเพราะว่านี่ครับ นี่ครับเครื่องรางของท่านที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือแมงมุมนั่นเองครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับ มีข้อความว่ารุ่นแรกชัดเจนครับนะครับรุ่นนี้นะครับสร้างขึ้นนะครับเมื่อ เป็นที่ระลึกนะฉลองอายุครบหนึ่งร้อยเก้าปีนั่นเองครับเพื่อนๆจึงได้สร้างปรกใบมะขามเก้าเศียรขึ้นมาครับ เนื้อทองแดงองค์นี้ก็มีขนาด ความกว้างประมาณหนึ่งเซนนะครับผมวัดเฉพาะตรงส่วนที่กว้างที่สุดนะครับสูงยาวนะครับ หนึ่งจุดเก้า เซนนะครับความหนาผมวัดส่วนที่บางที่สุดเนี่ยนะครับได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลครับ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆลองลงรายละเอียดดูนะครับด้านหน้าก็เป็นรูปของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นประธานประทับนั่งเหนือบัลลังก์พญานาคขดตัวสามชั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับขดตัวสามชั้นนะครับ นะครับ ด้านบนนะครับองค์พญานาคก็จะแผ่พังพานแผ่พันพานนะครับคลุมทั่วพระวรกายนะครับ ถึงเก้าเศียรนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังครับก็ได้นำยันณลือชาครับบนเป็นยันณลือชานะครับเพื่อนๆนี่นะครับที่หลวงปู่สุภาได้รับการถ่ายทอดวิชามาจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับเพื่อนๆนี่ครับคล้ายๆกับหลวงพ่อสำเนียงนะครับยันยันณลือชานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับ ส่วนด้านล่างเขียนว่ารุ่นแรกนะครับและลายเซ็นหลวงปู่สุภานั่นเองครับเพื่อยืนยันว่ารุ่นนี้เป็นปรกใบมะขามรุ่นแรกจริงๆและหลวงปู่ก็ได้ปลุกเสกและได้กล่าวกับศิษย์ใกล้ชิดว่าพระปรกเก้าเศียรนี้ดีมากนะมีพญานาคคุ้มครองถึงเก้าเศียรอยากให้ลูกหลานหลวงปู่มีไว้บูชาติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลครับนี่ครับ นี่ครับรุ่นนี้มีการจัดสร้างนะครับเนื้อทองคำครับสามสิบเก้าองค์นะครับเนื้อเงินห้าร้อยเก้าองค์นะครับ เนื้อทองแดงอย่างองค์นี้นี่คือ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้า องค์นะครับแล้วก็มีทองเหลืองอีก ห้าพันหนึ่งร้อยเก้า องค์ครับเท่าเท่านี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับฉลองหนึ่งร้อยเก้าปีหลวงปู่ครับจึงเป็นปกเก้าเศียรครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ครับ ก่อนอื่นก็หลักการพิจารณานะครับก็ต้องแยกแยะก่อนว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับมีบล็อกแม่พิมพ์ด้านหน้าด้านหลังนะครับปั๊มด้วยเครื่องนะครับเพื่อนๆบล็อกด้านหน้าขึ้นรูปด้วยมือนะครับเพื่อนส่วนด้านหลังนะครับใช้เครื่องขึ้นรูปนะครับจะเห็นลักษณะเป็นแท่ง รายละเอียดต่างๆคมชัดเป็นแท่งเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันนะครับนี่ครับ จะเห็นว่านะครับรายละเอียดต่างๆชัดเจนคมชัดนะครับตามสไตล์การขึ้นรูปด้วยมือนะครับเพื่อนๆนี่นะครับคมชัด ตัวองค์พระนี่จะค่อนข้างล่ำนะครับได้สัดได้ส่วนนะครับผมเข้าใจว่าตรงตัวองค์พระน่าจะใช้เครื่องนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆก็ใช้มือแกะเพิ่มเอานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับสังเกตตรงบริเวณนะครับตั้งแต่ศีรษะมานะครับอ๋อ ตรงนะครับ ลักษณะของ มงกุฎนะครับ คมชัดนะครับเพื่อนๆนี่ครับมงกุฎคมชัด นี่นะครับคมชัดนะครับ เส้นพวกนี้คมๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ยครับเส้นรายละเอียดพวกนี้ตรงบริเวณนี้นะครับเส้นลายกันเส้นลายพวกนี้นะครับคมๆเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ ใบหน้านะครับตาเนี่ยจะหลุบต่ำลงนะครับเปลือกตาบนนะครับ ครับใหญ่ๆคมชัดนะครับแล้วก็มีเปลือกตาล่างเล็กๆครับอยู่ด้านล่างของเปลือกตาบนครับ นี่นะครับ เนี่ยด้านล่างอยู่ของเปลือกตาบนอีกทีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ มีเส้นเล็กๆครับเป็นเปลือกตาล่างนะครับอยู่ด้านล่างนะครับจมูกปากคมชัดนะครับคาง นะครับออกแบบได้สัดได้ส่วนนะครับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆมีมิตินะครับนี่นะครับ สร้อยสังวาลนะครับเป็นเส้นเล็กๆคมๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับ มี นี่ครับตรงสะดือเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นลักษณะหลุมตื้นๆนะครับแล้วก็ เม็ดหัวนมเล็กๆนะครับเพื่อนเนี่ยคมๆนะครับเล็กๆนี่นะครับสองจุดนี้นะครับสร้อยเอ่อ นะครับ สร้อยแขนนะครับกำไลแขนนะครับกำไลข้อมือคมชัดนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นแหลมๆคมๆนะครับจากการขึ้นรูปด้วยมือนะครับเห็นปลายจะคมๆนะครับนี่ครับ สร้อยเท้ากำไลเท้านะครับคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดพวกนี้ฮะคมๆนะครับเป็นเส้นเส้นคมๆนะครับจากการขึ้นรูปนะครับเพื่อนๆนี่ครับสังเกตอีกทีคือพวกนี้จะมีทำเป็นเส้นนูนๆนะครับแบ่งชั้นนะครับเพื่อนๆเส้นนูนๆแบ่งชั้นนี่ครับเป็นเส้นนูนๆ แบ่งชั้นนะครับมีเส้นนูนๆวิ่งคมๆอย่างเงี้ยครับแบ่งชั้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวลายลายของพญานาคก็เช่นกันครับคมชัดมากๆครับเป็นเส้นคมๆเลยครับเพื่อนๆเส้นคมๆวิ่งคมๆผมว่าถอดแบบยากมากครับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าถอดแบบยากมากๆครับนี่เหมือนกันหมดเลยนะครับ เปลือก เปลือกตาโค้งๆเนี่ยครับคมๆอย่างเงี้ยครับนี่นะครับ ดูมิตินะครับนี่นะครับนี่ครับอ๋อแล้วจุดสังเกตมีจุดหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณแขนนะครับเพื่อน แขนขวานะครับเพื่อนๆจะมีเส้นคมๆวิ่งจากตัวพญานาคนะครับวิ่งขึ้นมาที่ตัวแขนนิดหนึ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะเล็กๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จะมีเส้นคมๆวิ่งขึ้นมาครับตรงบริเวณนี้นะครับเล็กๆเส้นคมๆวิ่งขึ้นมาครับจากตัวพญานาควิ่งมาที่แขนนิดเดียวครับขึ้นมาประมาณมิลสองมิลเองนะครับคมๆนะครับตัวนี้ น่าจะถ้ามีเคสทำขึ้นมาน่าจะถอดไม่ติดครับนี่ครับ บล็อกแม่พิมพ์ตรงขอบบล็อกแม่พิมพ์ก็จะมีนะครับมีขอบนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเห็นชัดนะครับ มีขอบนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ฝั่งนี้พอดีตัดตัดชิดไปทางฝั่งนี้ไปนะครับ เลยเห็นไม่เห็นขอบนะยิ่งต้องมีขอบนี้ด้วยนะครับเพื่อน ขอบแม่พิมพ์นะครับด้านข้างนี้นะครับเพื่อนนี่นะครับตอนที่เลยขอบไปก็จะเพ่ลงนะครับ เพ่ลงเฉียงเฉียงลงไปนะครับนี่ครับเพ่ลงเฉียงเฉียงเพ่เฉียงเฉียงลงไปนะครับ นี่นะครับ มาดูมิติกันครับเพื่อนๆของเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ที่ได้มาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มี ห้าพันหนึ่งร้อยเก้า เหรียญครับเพื่อนๆนี่ครับมองมิติด้านบนนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับท่านใดมีก็ลองมาส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ดูด้านล่างนะครับร่องรอยของการอัดกระแทกนะครับแต่เห็นร่องรอยเป็นคลื่นๆบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ คลื่นนะครับจากการอัดกระแทกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับเป็นคลื่นๆนะครับ จากการอัดกระแทกนะครับอย่างนี้พลิกกลับมาด้านหลังนะครับ อ่า จะสังเกตนะครับด้านข้างนะครับ เรียบไม่มีบวมนะครับเพื่อนตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ผิวนะครับตึงนะครับปึงเรียบนะครับนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ เป็นแท่งคมชัดหมดเลยครับ ตัวหนังสือรุ่นแรกสอกันตะสีโล นี่นะครับเป็นแท่งคมชัดหมดเลยครับนี่นะครับ ลักษณะรอยปิ้นมีให้เห็นนิดๆนะครับเพื่อนนี่ครับรอยปิ้นมีให้เห็นนิดๆนะครับ ครับขอบข้างๆมีรอยลู่ลงนิดนึงจากการตัวเหยียบเหรียญเหยียบนะครับเพื่อนนี่ครับนิดๆนิดๆนะครับ ตัวเหยียบเหรียญค่อนข้างเรียบร้อยนะครับแต่งมาค่อนข้างเรียบร้อยไม่เห็นร่องรอยเส้นเท่าไหร่นะครับนี่ครับแต่เห็นร่องรอยการจิกลงนิดๆนะครับเป็นนะบริเวณนี้นะครับรอยปิ้นฝั่งนี้นะครับมีให้เห็นนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ มาดูตัวตัดกันครับ ตัวตัดตัดแบบหยาบหยาบตัดไม่ขาดนะครับเพื่อนๆ ที่บริเวณเก้านาฬิกานะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นรอยตัดเป็นแหว่งค่อนข้างชัดเจนอยู่นิดนึงครับบริเวณนี้นะครับ เนี่ยร่องลึกๆบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับร่องบริเวณนี้มีให้ให้เห็นเป็นร่องร่องใหญ่ๆอยู่นิดนึงครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ บริเวณเก้านาฬิกานะครับเพื่อนๆนี่นะครับส่วนอื่นก็ทั่วๆไปนะครับ ครับตัดนะครับ ตัวตัดตัดลึกบ้างตื้นบ้างนะครับ รอยตัดด้านบนก็คมๆหน่อยนะครับ ด้านล่างก็รอยฉีกเป็นเห็นเป็นเม็ดทรายนะครับ กินลึกบ้างตื้นบ้างนะครับนี่ครับทั่วทั้งเหรียญนะครับเพื่อนๆไม่เท่ากันนะครับ รอยไปตัดนะครับ อ่าตรงนี้ก็เห็นรอยบุ๋มๆอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับรอยรอยตัดเป็นร่องขึ้นมาอีกร่องหนึ่งนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ อ่านี่ครับอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีตัวตัวให้สะดุดให้สังเกตนะครับเพื่อนๆไม่มีครับนี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ได้มาเหรียญนะครับเพื่อนๆก็เลยลองมาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูนะครับท่านใดมีลองส่องเปรียบเทียบไปกับผมได้ครับนะครับเหรียญใบมะขามนะครับปกใบมะขามรุ่นแรกนะครับปีสองห้าสี่เจ็ด ฉลองอายุร้อยเก้าปีหลวงปู่สุภานะครับกันตสีโลวัดศรีละวัดสิริศีลสุภารามจังหวัดภูเก็ตครับผม โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ